สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ไอที มีประโยชน์จะมารีวิวแนะนำนะครับ วิธีการสมัครพร้อมเพย์ ธกส ผ่านแอป BAAC Mobile ไอคอนใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยสมัครพร้อมเพย์มาก่อนนะครับ วิธีการสมัครง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าแอป BAAC Mobile นะครับ จากนั้นให้เรากดตรงที่สมัครยกเลิกพร้อมเพย์ตรงนี้นะครับ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าข้อมูลลงทะเบียนพร้อมเพย์ของเรา ให้เราเลือกว่าเราจะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชน หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์ของเราต้องไม่ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอื่นนะครับ ตัวอย่างในรูปภาพนี้นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนยังว่างอยู่นะครับ สามารถผูกพร้อมเพย์กับธกส.ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือผูกบัญชีรับเงินไว้กับธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์กับธกส.ได้นะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการผูกหมายเลขพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์มือถือ เราต้องไปยกเลิกกับธนาคารกรุงไทยก่อนนะครับ ถึงจะผูกพร้อมเพย์กับธกส.ได้นะครับ ในที่นี้นะครับขอเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับ เลือกบัญชีที่ต้องการจะผูกพร้อมเพย์นะครับ ในกรณีที่เรามีหลายบัญชีนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ใส่รหัสผ่านการยืนยันการทำรายการนะครับ สมัครพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถรับเงินทางพร้อมเพย์ได้นะครับ เช่น รับเงินจากภาครัฐต่างๆนะครับ เมื่อเงินถูกโอนเข้ามานะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการสร้าง QR รับเงินนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพียงเราผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถสร้าง QR รับเงินได้นะครับ เข้าไปที่หน้าหลักนะครับ กดตรงที่เมนูธุรกรรมนะครับ เมนูจะถูกย่อเอาไว้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ให้กดตรงที่ QR รับเงิน หลังจากนั้นนะครับ QR รับเงินของเราก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถบันทึก QR ไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ ก็เสร็จกระบวนการในขั้นตอนการสร้าง QR Code รับเงินนะครับ หากเราต้องการให้เพื่อนๆนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีทางพร้อมเพย์ของเรานะครับ เราก็สามารถส่ง QR Code ไปให้เพื่อนนะครับ และให้เพื่อนสแกนโอนผ่าน Mobile Banking ของเพื่อนนะครับ เงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของเรานั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไอที มีประโยชน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ และข่าวสารเกี่ยวกับ ไอที ต่างๆนะครับ สวัสดีครับ